สวัสดีค่ะ ทุกท่านคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันจันทร์นะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2565 แน่เกินแล้วนะ ก็เริ่มที่งานเลยค่ะนะคะ เช่นเคย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะ งานของคุณในเดือนนี้ คุณต้องขยันนะคะ สู้ๆเข้าไว้ค่ะ มีองค์ความรู้อะไรเกี่ยวกับในงานของคุณก็จัดหนักไปเลยนะคะ ถ้าหากไม่มั่นใจก็หาข้อมูลเพิ่มเติม ยุคนี้สมัยนี้ข้อมูลอยู่ในกำมือเรา หาได้ง่ายๆ ไม่ต้องลังเลใจนะคะทำไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักอะไรอย่างนี้ ไพ่บอกให้คุณเรียนด้วยนะคะ อาจจะเป็นเรียนต่อเป็นจริงเป็นจังไปเลยก็ได้ หรือศึกษาเพิ่มเติม ไปเรียนอย่างอื่นที่ไม่ใช่งานประจำที่เราทำอยู่ค่ะ เรียนทำขนม เรียนภาษา เรียนพวกเลี้ยงสัตว์เอ่ยอะไรเอ่ยอย่างเงี้ย เรียนทำอาหารอย่างเงี้ย เป็นต้นนะคะ เพิ่มมาอีกหนึ่งอาชีพอะไรอย่างเงี้ย ถ้าตามนี้ก็ DIY Recycle ของเก่าขยะ แยกขยะ ตามนี้ ในเรื่องงานนะคะ สรุปเดือนนี้งานของคุณผ่านค่ะ ผ่านค่ะ ตัวจบเป็น The Star สบายสบายรายได้โอเคนะคะ งานไม่ได้หนักมากแต่คุณก็ขยันทำเชียวมันจะได้มาซึ่งรายได้ที่เข้ามาคือการเงินของคุณเองนะคะ เงินนี่อยู่ในมือตลอดนะคะ พ่อค้าแม่ขายก็มีลูกค้ามาอุดหนุนเป็นประจำนะคะ แต่ว่าเรื่องการเงินนั้นอย่าให้ใครยืมเงินนะคะ คุณจะไม่ได้คืน ในเดือนนี้นะ ห้ามให้คนยืมเงินนะ เพราะเดี๋ยวมันจะไม่ได้คืนน่ะมันตัวประกบเป็นแฮงแมนค่ะ ข้างบนจะเป็น5เหรียญนะคะ สรุปการเงินของคุณดี เพราะการเงินของคุณดีนี่แหละ คนอื่นเขาที่มองดูคุณอยู่เขาจ้องคุณอยู่แล้วที่จะยืมนะ ห้ามให้ยืม เบี่ยงบ่ายไปเป็นเรื่องอื่น เอาไปลงทะเบียนเรียนอันนี้ไปหมดแล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้ ไปจองห้องพักแล้วจะไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ก็ได้ เบี่ยงประเด็นไปนะแต่อย่าลืมแบ่งเงินเก็บนะคะ เป็นเงินทุนสำรองชีวิต เอาไว้ใช้ในยามทุกข์เข็ญในวันข้างหน้านะ ต่อไปเรื่องสุขภาพ โอเคดีค่ะ สุขภาพไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะคะ แต่มันมีแฮงแมนมาประกบตัวคุณอย่างนี้ เกรงว่าจะเป็นโรคในช่องท้องต่างๆ ข้อเข่า แข้งขาต่างๆนะคะอีกอย่างหนึ่งโรคอ้วน เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ต้อง ระมัดระวังเรื่องการกินด้วยกินอย่างอร่อยนะ ไม่เบรกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ระมัดระวังหน่อยแล้วกันอีกอย่างหนึ่งก็ new normal วิถีใหม่ ชีวิตแบบใหม่ของพวกเราทุกคน อย่าละเลยหน้ากากอนามัยเป็นอันขาดนะคะ ในเดือนนี้ขอให้คุณสวมมัน2ชั้นไปเลยเพราะแฮงแมนมาประกบตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะคะ ป้องกันไว้ก่อนค่ะเผลอแล้วจะติดเอาพอติดแล้วปุ๊บเราก็ต้องหยุดทั้งหมดใช่ไหม เข้าสู่โหมดการรักษาตัวใช่ไหม ทำอะไรไม่ได้เลย แย่เลยทีนี้ นะ ต่อไปเรื่องความรักคนโสด ในเดือนนี้ จะทำยังไงดีถ้าเราโสดอยู่โสดมาตั้งนานแล้ว ตามนี้คง คือโสดไปก่อนก็ได้โสดและสุขโสดและสบายนะคะเพราะไปคนโสดขึ้นมาตั้ง2ใบ แต่มันไม่ไหวแล้วมันเหงาละทำไงดีแล้วก็ต้องเปลี่ยน movement ตัวเองใช่ไหมคะเคยบอกไปหลายคลิปแล้วการเปลี่ยน movement ตัวเอง ตรงนี้คุณไปเรียนค่ะ นะคะไปเรียนตัดขนสัตว์นะไปเรียนการท่องเที่ยวไปเรียนทำอาหาร ไปเรียนอะไรก็ได้คอร์สระยะสั้นอะไรก็ได้หรือเรียนเป็นจริงเป็นจังต่อปริญญาตรีปริญญาโทไปเลยแล้วแต่ที่คุณจะถนัด นะและจะมีโอกาสมีเกณฑ์ได้ไปพบเจอคนที่ หน้าตาแปลกใหม่ไปจากเดิมที่เราเคยเจอทุกวันทุกวัน นะ สร้างโอกาสให้กับตัวเอง ส่วนท่านที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วในเดือนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างยังปกติยังรักกันดีอยู่นะคะส่วนท่านที่มี ปัญหา กับแฟนนั้น คงไม่ต้องไปตามไปสนใจอะไรนะคะทำงานไปค่ะ <laughs> ทำงานไปตามปกติ นะปล่อยไปบ้าง นะคะแล้วเรา พอทำงานเก็บเงินได้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีเงินซื้อนั่นซื้อนี่ใช่ไหม ถ้าได้เยอะหน่อยก็ซื้อรถกระบะสักคันนึงอะไรเงี้ยทีนี้แฟนก็จะกลับมาถามกลับมาหาเราและมามองว่าเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อรถใช่ไหม ซื้อทองใส่เอาตังค์ที่ไหนมาซื้อทองใส่ใช่ไหม ซื้อโทรศัพท์มือถือใหม่ก็มาเคลียร์เล่นให้แฟนดู เธอซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรอใช่ไหม ให้เขาสนใจเล่น ไม่ต้องไปวิ่งตามทำงานอย่างเดียว make money อย่างเดียวนะเอาง่ายๆคือเอาเงินฟาดหัวนั่นแหละ นะคะถ้ามีปัญหากันนะ จะเป็นอย่างนี้ไม่ต้องไปไล่ตาม เสียเวลาเปล่าไม่ต้องไปนั่งไหว้พระท่องคาถาอะไรผัวกลับเมียกลับบ้านไม่ต้องทำงานไปค่ะ ทำให้ตัวเองดูร่ำรวยขึ้นมาอู้ฟู่ขึ้นมา แล้วใครมันจะไม่สนใจบ้างใช่ไหม <laughs> เป็นคำแนะนำอาจจะแปลกๆหน่อยนะคะ เพราะว่าบางคนไปนั่งสวดมนต์ <laughs> ให้แฟนกลับบ้านไม่ช่วยอะไร ปรับปรุงตัวเองค่ะ ทำให้ตัวเองดูสวยดูหล่อ การที่เราจะดูสวยดูหล่อนั้นเราจะต้องมีเงิน ก็ต้องไปทำงานนะคะ เนาะ เรื่องที่จะติติงในหน้าไพ่นี้ ก็คือ ได้พูดไปแล้ว เรื่องของการที่ มีคนมายืมเงิน อย่าให้ยืม เชไปทางอื่น เราไปจ่ายค่าเทอมลูกแล้วบ้างเราไปจ่ายค่าห้องพักแล้วเราไปจองเราไปเที่ยววันหยุดอะไรอย่างนี้เป็นต้น แบไป เราไปจองร้านอาหารแล้วจะพาพ่อแม่ไปเลี้ยงอะไรอย่างนี้เป็นต้น เบี่ยงประเด็นไปเราไม่มีตังค์แล้วนะอะไรอย่างนี้ อีกอย่างหนึ่งคนโสด เดี๋ยวนี้ไพ่คนโสดขึ้นมา2ใบเลย ถ้าหากคุณยังคิดจะโสดอยู่ก็ได้ไม่มีปัญหา เพราะว่าคุณไม่ได้เดือดร้อนอะไร นะคะ ถ้าหากแบบ อยากมีแฟนแล้วก็ ทำตามที่บอกไปคือเรียนอะไรก็ได้ ลองคบคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้ นะคะ น่า อะไรอีกที่ยังไม่ได้พูดอีก บางท่านบอกว่ากักอะไรเอาไว้ทำไมไม่พูดออกมาให้หมด อาจารย์พูดออกอากาศไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะไม่สุภาพ นะคะนะแต่ต้องหน้าไพ่ที่สุภาพค่ะไม่ต้องห่วง <laughs> สุภาพมากจนโสดจนสนิทอะไรอย่างเงี้ย นะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะ ก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ